มาแก้บนเป็นในหน้าขายที่ดินได้คนนู้นก็ขอได้คนนี้ก็ได้ลองมาขอบ้างก็ได้ค่ะ
เปิดกิจการส่วนตัวว่าเดือนนี้ต้องได้50,000อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ตามที่ต้องการ
ก็เจอมือไป 29 ครั้งละค้าขายดีขึ้นถูกหวยบ่อยๆค่ะ 11 งวดติดๆ ครั้งแรกที่มาเลยก็จะถูก 50 ใบ
โชคลาภดีเงินเข้าตลอดเหมือนมีเงินเข้ามาได้หลายช่องทาง ก็ขอให้การงานเปิดโชคลาภเปิดของหนูจะเป็นแนวงานปัง เปิดร้านเสริมสวย
ก่อนที่จะมาที่วัดเดิมบางนี้ก็คือไปกับหลวงพ่อกวยชุตินทโลแล้วอยู่ๆก็มีแววมาไปเดิมบางสิซึ่งตอนนั้นคือไม่รู้เลยนะไม่รู้จักเดิมบางมาครั้งแรกถูกขอปู่ขอโชคเลยได้3ตัวตรงกลับไปเลยค่ะ
ชื่อปุ๋ยค่ะมาแก้บนค่ะเป็นในหน้าขายที่ดินได้อะค่ะมาจุดธูปดอกใหญ่อธิษฐานกับท่านนะคะก็ถ้าได้ก็จะนำนางรำมาถวายท่านค่ะคนนู้นก็ขอได้คนนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะลองมาขอบ้างก็ได้ก็ประมาณ10ไร่เป็นจำนวนเงินซื้อขายกันก็2.5 ล้านก่อนหน้าที่จะมาขอมันก็ดำเนินการอะไรนี่ก็ติดขัดไปหมดค่ะแต่พอมาขอท่านแล้วก็ง่าย
เปิดกิจการส่วนตัวค่ะบนไว้ว่าถ้าได้ตามที่ต้องการก็จะน้ำแดงมาแก้บนว่าเดือนนี้ต้องได้50,000อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ตามที่ต้องการเชื่อค่ะปกติก็บูชาท้าวเวสสุวรรณอยู่แล้วไม่ได้ขอบ่อยค่ะนานๆจะขอถ้าเงียบๆอะไรอย่างนี้ก็จะขอทีหนึ่งไม่ขอพร่ำเพรื่อค่ะลองมาดูค่ะวัดเดิมบางค่ะจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
พี่โจ๊กค่ะมาจากอยุธยามาบ่อยค่ะมาเจอมือแล้วก็มาไหว้ท่านท้าวเวสสุวรรณก็เจอมือไป 29 ครั้งละก็ค้าขายดีขึ้นถูกหวยบ่อยๆค่ะ 11 งวดติดๆครั้งแรกที่มาเลยก็จะถูก 50 ใบที่บ้านค้าขายค่ะมาเจอมือกับท่านพระครูบาช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีใช่ไหมคะร้านเราก็ขายได้ปกติพระครูเคยบอกไว้ว่าให้วนกระเป๋าที่กระบอง9 รอบกระเป๋าใหญ่ๆจะได้เต็มกระเป๋าปกติแล้วก็เป็นสายมูอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่ามาวัดเนี้ยปังสุดค่ะ
มาหลายครั้งมากเลยก็คือมาตลอดก็จะแวะมาไหว้ท่านขออะไรก็คือได้อย่างที่ขอจริงๆคนโตขอให้เข้าสอบที่เรียนยากเขาก็เลยบอกแม่หนูขอบนได้ไหมนี่ก็เลยบอกว่าลองบนเลยลูกขอท่านท่านให้ถ้าเราเป็นคนดีทีนี้สอบติดก็ดีใจก็เลยได้มาแก้บนเนี่ยแหละดอกกุหลาบค่ะแล้วก็น้ำแดงถ้าถามเรานะเราเชื่อเต็มร้อยเลยเราได้อย่างที่เราหวังอ่ะคือคนเราที่พึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่สำหรับเราเราว่าท่านช่วย
มาจากนครสวรรค์ค่ะ ครั้งนี้น่าจะประมาณครั้งที่ 12 มาไหว้พ่อปู่ท้าวเวสหน้าทองคำกราบไหว้พระครูบา แล้วก็เจิมมือ ก็ขอให้การงานเปิดโชคลาภเปิดเงินเข้าตลอด เหมือนมีเงินเข้ามาได้หลายช่องทาง บางครั้งจะไม่มีก็มีขึ้นมาแบบฟุกๆของหนูจะเป็นแนวงานปัง
ชื่ออรไทยนะคะมาจากปทุมธานีมู 100% เลยค่ะก็มีครูบาอาจารย์ก่อนที่จะมาที่วัดเดิมบางนี้ก็คือไปกับหลวงพ่อกวยชุตินทโลแล้วอยู่ๆก็มีแววมาไปเดิมบางสีซึ่งตอนนั้นคือไม่รู้เลยนะไม่รู้จักเดิมบางมาครั้งแรกถูกขอปู่ขอโชคเลยได้3ตัวตรงกลับไปเลยค่ะก็ไปซื้อที่ดินด้วยความที่อยากได้ก็เอาที่ไปเข้าเป็นหนี้ 1.6 ล้านยังไม่รู้เลยว่าจะเอาตังค์ตรงไหนไปใช้หนี้ก็เลยจะบอกใครที่เพื่อที่จะเอามาเป็นกำไรประกาศขายไป ไม่มีคนทักเลยค่ะ เงียบกิ๊บเลยค่ะ ก็ปรึกษากันกับเพื่อนนะคะ ว่าเอาโฉนดไปเจิมดีกว่าอะไรเงี้ยเอาโฉนดมาเจิมบอกพระครูบาว่าขายพอเจิมเสร็จหันหลังมายังไม่ได้ลงจากบันไดศาลาเรือนไทยเลยค่ะ ก็มีทักแชทเข้ามาเยอะมากแล้วก็โทรเข้ามาด้วย ถามว่าที่ตรงนี้ขายเท่าไหร่ ไม่ได้ขายสรุปมีปาฏิหาริย์อีกตอนแรกก็จะขายทำมาทำมาก็ได้โชคลาภมาทีก็ได้โชคทีทีละแสน200,000 300,000ทุกครั้งที่มาก็คือได้โชคกลับไป ก็เอาไปปิดหนี้ตรงนั้นเรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้ก็มาตลอดก็ตั้งใจทำงานอยู่นะ ขยันอย่างเดียวไม่ได้ ต้องอาศัยดวงอาศัยโชคลาภต้องมูด้วย